โครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วกัน พอเรื่องนี้กำลังจะเป็นเรื่อง
อืม
เรื่องร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการอันนึงที่รัฐบาลเนี้ยเอาออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาด้วยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ฟังดูดีนะ ฟังดูดี อ่านะคะ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับโครงการช็อปคนละครึ่งอ่ะของรัฐบาลลุงตู่อ่ะ
อืม
อันนี้ก็มาปุ๋ยคนละครึ่งเห็นไหมเราไม่ได้ทิ้ง เราไม่ได้ทิ้งนโยบายเดิมๆที่มันดีอยู่แล้ว แต่เรามาใช้เป็นปุ๋ยคนละครึ่งแทน
อะไรดีก็สานต่อ
<laughs> เออ เราอาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากการช็อปคนละคนละครึ่งมาเป็นปุ๋ยคนละครึ่งแทนนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย มันก็มี เอ่อ เมื่อวันก่อนที่เอามารายงานใช่ไหมคะ ชาวนาก็บอกว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับที่คุยกันตั้งแต่แรกอะ ตอนคุยกันกับ
อืม
กับ กับทางกรมการข้าวกับเรื่องของการอยากให้รัฐช่วยสนับสนุนเรื่อง เรื่องไอ้ปัจจัยการผลิตหรือแม้แต่เรื่องต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ย เขาคุยกันอีกแบบนึง แต่ว่าพอกลายเป็นว่าพอเคาะนโยบายออกมาเนี่ย กลับเป็นการเคาะแบบนี้ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ทำให้เงินที่ชาวนาเคยได้
อืม
หนึ่งพัน บาทต่อไร่ มันลดลง แถมยังจะต้องเอาเงินตัวเองเติมเข้าไปอีก คำถามสำคัญก็คือ แล้วถ้าชาวนาไม่มีเงินไปสมทบอ่ะ ชาวนาจะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้หรือไม่ เป็นประเด็นเดียวกันกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ บอกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง มองเผินๆเหมือนจะดีนะคะ เพราะชาวนาจ่ายครึ่งหนึ่ง รัฐจ่ายครึ่งหนึ่งคือไม่เกินไร่ละห้าร้อยบาท
อืม
สูงสุด ยี่สิบ ไร่ แต่ปัญหาก็คือพอไปใช้โครงการนี้ รัฐบาลไปยกเลิกเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ที่ชาวนาเขาได้รับเป็นเงินสดเข้าบัญชีมาเป็น สิบ ปี แทนที่ชาวนาจะได้รับเงินมาเติมเงินเข้ากระเป๋าเหมือนที่ผ่านมา คุณหมอมองว่านี่เป็นการไปสูบเงินจากกระเป๋าชาวนา ผสมกับเงินที่รัฐช่วยค่าปุ๋ย ไม่เกินไร่ละ ห้าร้อย บาท ไปเติมให้กับนายทุนปุ๋ยแทนค่ะ ไปฟังเสียงคุณหมอวรงค์ค่ะ
อืม
คุณเศรษฐาครับ คุณธรรมนัสครับ ผมพาคุณมาที่กลางทุ่งนาเนี่ย ให้คุณมาฟังเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณได้ยินเสียงไหม คุณตั้งใจฟังสิ ฟังดีๆ ฟังดีๆ คุณจะได้ยินเสียงพี่น้องชาวนาที่ร้องกันระงมทั้งทุ่งนาเลย เขาไม่ต้องการปุ๋ยคนละครึ่ง เขาต้องการเงิน หนึ่งพัน บาท เขาบอกว่าเอาเงิน หนึ่งพัน บาทเงินสดๆคืนเขา และเอาปุ๋ยกลับคืนไป เขาไม่ต้องการ ที่เลวร้าย โครงการนี้เป็นโครงการที่เอื้อนายทุน แทนที่จะเติมเงินเข้ากระเป๋าชาวนา แต่กลับกลายเป็นว่าเอาเงินของชาวนาไปเติมให้กระเป๋านายทุน มันเป็นการเอื้อนายทุนชัดๆ คุณคิดถึงอกข้าอกเราสิ เป็นคุณคุณจะเอาปุ๋ยได้เอาเงินสด ทุกคนก็ต้องการเงินสด ผมขอเตือนคุณไว้นะว่า โครงการปุ๋ยเนี่ยเคยทำรัฐมนตรีติดคุกมาแล้ว อดีตเคยมีรัฐมนตรีคนหนึ่งซื้อปุ๋ยสามร้อยกว่าล้านเท่านั้นเอง มีการติดคุกเกิดขึ้น โครงการนี้รัฐตั้งงบไว้ร่วมสามหมื่นล้าน ชาวนาจ่ายคืนนี้เกือบสามหมื่นล้านบาท เบ็ดเสร็จห้าถึงหกหมื่นล้านบาท เงินเหล่านี้จะไปเอื้อให้กับนายทุนปุ๋ย และมีความเสี่ยงที่ทุจริตเกิดขึ้น ดังนั้นคุณฟังชาวนาหน่อย คุณได้ยินไหมล่ะ หลังผมเนี่ย เสียงพี่น้องชาวนาดังระงมเต็มทุ่งนาไปหมดเลย เอาเงิน หนึ่งพัน บาทคืนเขา และเอาปุ๋ยคนละครึ่งกลับคืนไป ถ้าคุณยังดื้อดึง โครงการนี้คือโครงการสูบเลือดชาวนารีดเลือดจากปูคุณจำไว้เลย และวันหนึ่งชาวนาเขาจะไม่ให้อภัยพวกคุณจำไว้
เออ คุณหมออธิบายง่ายดีนะ เห็นภาพเลยคุณนันทิยา โครงการนี้รัฐตั้งงบไว้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตีว่า สามหมื่น นะ แปลว่าอะไร แปลว่าชาวนาก็ต้องลงขันกันอีก สามหมื่น ใช่ไหมเพราะคนละครึ่งไง
ก็เป็นครึ่งหนึ่ง
เออ
ใช่
คนที่ได้เต็มๆ หกหมื่น คือคนขายปุ๋ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออนะ
แล้วแล้วลอง
คนขายปุ๋ย
ลองคิดดูนะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย อย่างที่คุณหมอบอกว่าเคยมีนักการเมืองติดคุกจากคดีโกงค่าปุ๋ยมาแล้ว
อืม
ซึ่งโครงการนั้นแค่ สามร้อย ล้านนะคะ
โอ้นี่ๆ
แล้วคุณคิดดูว่าโครงการนี้ระดับ สามหมื่น ล้าน เราไม่ได้บอกว่าจะมีการโกงนะ เรากำลังจะบอกว่าถ้าไม่ป้องกันการโกงให้ดี
อืม อืม
โอกาสในการจะโกงเรื่องนี้เกิดขึ้นได้
ครับ
อืม